และคลิปนี้นะครับผมจะมาแชร์วิธีการ tuning นะครับหรือว่าปรับจูนแล้วกันเนาะของตัว 3080 MSI Gaming Trio Z Gaming ZTO อันไหนวะเนี่ยไอรุ่นนี้แหละนะก็เรื่องราวจะเป็นยังไงก็ไปชมกันในคลิปได้เลย ก็สวัสดีครับเพื่อนคนผมพี่ใจพี่ channel นะครับ channel นี้เนี่ยเน้นให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเอาการ์ดจอนะครับที่ไว้เล่นเกมไว้ตัดต่อเนี่ยมาขุดเหรียญคริปโตเคอเรนซีเพื่อสร้างรายได้นะครับโอเคครับก็ MSI Gaming Z Trio ไอตัวนี้เนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องของการขุดนะครับว่าขุดแล้วมันแรงขุดมันจะ drop เยอะนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผมเข้าใจแล้วว่ามันเป็นปัญหาจากตัว BIOS นะลืมบอกรุ่นไปรุ่น 3080 นะรุ่นนี้เนี่ยก็แรงขุดเนี่ยควรจะต้องอยู่ที่หลังจากการปลดล็อกเนี่ยน่าจะต้องอยู่ที่ 70 up ถูกไหมครับถ้าเกิดว่าเป็นตัวอย่าง Gigabyte อะไรอย่างเงี้ยครับที่ผมเคยทำมาเนี่ยก็จะวิ่ง 72 73 74 ขึ้นไปนะครับโดยที่จูนแบบไม่ต้องแน่นมากเนี่ยก็จะได้แรงขุดประมาณนี้เนาะแต่ไอตัว Gaming Z Trio ตัวนี้เนี่ยมันมีปัญหาว่ามันเหมือนโดนล็อกมานะวิ่งยังไงก็ตามเนี่ยแรงขุดไม่เคยเกิน 70 เลยนะครับแล้วก็จูนยังไงก็ตามเนี่ยไม่ว่าจะปรับคอคอกหรือว่าจะไม่ล็อกหรือจะปล่อยไหลหรือจะอะไรก็ตามเนี่ยมันจะวิ่งอยู่ได้แค่ไม่เกิน 68 นะครับผมพยายามจูนแล้วจูนอีกนะวิ่ง 66 ถึง 68 นะครับทีนี้เวลาใช้ตัวโปรแกรมปลดล็อกเนี่ยมันก็จะ estimate เรื่องของแรงขุดเนี่ยได้อยู่ที่ประมาณ 66 หรือ 60 ประมาณนี้แหละอยู่ในช่วงนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เอาเป็นว่าแก้ได้แล้วนะแล้วก็เลยเอามาเล่าให้ฟังนะว่าวิธีการแก้ไขทำยังไงเนาะโอเคเดี๋ยวไปดูกันที่หน้าจอกันเลย อ่ะเนี่ยนะครับเป็นตัวนี้นะ GeForce RTX 3080 เนี่ย MSI 10 GB นะครับ RAM Micron เป็น GDDR6X นะครับ BIOS ตัวนี้นะครับเป็น 40.66 นะครับ เนี่ยนะ ดู มันวิ่ง 64 อันนี้ผมจูนเต็มที่แล้วนะครับก็คือปัญหาหลักเนี่ยคือเราไม่สามารถดันไฟให้ทะลุเกิน200 210 แล้วกันเนาะเนี่ยอันนี้คือสูงสุดที่ผมปล่อยออกมาได้นะมันอยู่ที่200 วัตต์เท่านั้นเองนะครับ ตัวคอคอกนี่ถ้าเราล็อกไว้ที่ 1,100 หรือ 1,450 เนี่ย ตัวไฟเนี่ยจะอยู่ที่180นะ แรงขุดก็ประมาณนี้แหละ64 65 66 67 68 วนอยู่แถวนี้นะครับ แล้วก็ตัวคอคอกเนี่ยพอเราล็อกปุ๊บในหน้าจอเนี่ยมันจะไม่ได้ล็อกตามนะครับมันก็จะวิ่งแบบ ตามมีตามเกิดของเขานะ ประมาณนี้เลยนะครับซึ่งปัญหาเนี่ยมันก็อาจจะเป็นการล็อกนะผ่านทางตัว BIOS นั่นเองนะครับทีนี้ผมเองนะพยายามเอาตัวคล้ายๆสูตรเก่าๆเนาะก็คือการแฟดตัว ROM เนี่ยด้วย รุ่นที่เป็น Suprim เนาะ แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยมันเป็น ตัวโค้ดตัวแผงโค้ดของมันแล้วกันเนาะ ID ของมันแหละมันจะเป็น 2216 นะครับ แต่ว่าไอตัวรุ่นเก่าๆเนี่ยมันจะเป็น 2206 นะครับ ซึ่งพอมันเป็นตัวใหม่เนี่ย มันก็แฟดไม่ผ่าน แล้วก็ถ้าเกิดเราไปหา 2216 มาแฟดด้วยกันเนี่ย แฟดผ่านแต่มันก็ไม่วิ่ง <laughs> ทีนี้นะครับทางแก้ไขเนาะก็บังเอิญแล้วกันเนาะ ไปเจอคลิปอันนี้มานี่นะ ก็คือเป็น คุณลุงซันตาคลอสนะครับ ผู้พันแซนเดอร์ดีกว่านะ พี่ไก่ KFC เขาก็คุณลุงเขาบอกเล่าถึง 3080 LHR ของเขานะว่าเป็น XC3 Ultra นะครับ เนี่ยนะตัวนี้นะเขาบอกว่าเนี่ยขุดได้ 76 กันเลยนะ เนี่ยเอา NB Miner มาขุดเนี่ยเอา PT เล็ก Miner มาขุดด้วยนะ วิ่ง 76 กันเลยนะครับ ผมก็เลยว่า ลองเอาไอ้ตัว EVGA ตัวนี้เนี่ยมาลองแฟดดูดีกว่า แต่จริงๆผมลองมาหลายตัวแล้วนะกว่าจะมาเจอคุณลุง ผู้พันแซนเดอร์เนี่ยนะครับ เดี๋ยวนะก็เข้าไปใน Tech Power Up นะครับ แล้วก็เลือก Branding นะครับ เป็นตัว NVIDIA นะ card vendor เนี่ยเลือกเป็น EVGA นะ โมเดลก็เลือกเป็น 3080 มันก็จะออกมาประมาณแผงหนึ่งนะ 33 ตัวนะ ทีนี้นะ ก็ต้องมาเลือกกดดูนะครับ ตรง detail นี่เนาะว่าตัวไหนนะ เป็นตัวที่ เป็น ID เนี่ยเป็น 2216 นะครับ อย่างผมลองคลิกตัวนี้มานะ อันนี้มันขึ้นว่า 2206 เห็นไหมครับ 2206 ก็จะเป็นตัวรุ่นเก่าเนาะ อันนี้ก็จะใช้ไม่ได้เนาะ เนี่ยหลักๆเรามาลองดู ถ้าเกิดปี 2020 นะ มันก็จะใช้ไม่ได้ มันเป็นตัวรุ่นเก่าแหละ เนี่ยเราก็มาลองไล่ดูนะ 2021 นะครับ หรือถ้าใครไม่อยากไล่นะ ให้พิมพ์อย่างนี้ พิมพ์ว่า Tech Power Up ใน Google เลยนะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า EVGA นะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า 2216 นะครับ เป็นโค้ดมันก็จะขึ้นยาวๆอย่างนี้นะ ไอในตัวอย่างเนี้ยผมลองโหลดของ ASUS มานะ เนี่ย ASUS นี่มันอย่างเยอะเลยนะครับ เนี่ยผมลองไล่ทีละตัวแล้วนะ Colorful ผมก็เอามาแฟดนะ Colorful ASUS ทั้งหลายนะ ยังไม่สำเร็จเลย <laughs> วิ่งแค่ 60 นะ มาเจอไอเนี่ยของคุณลุงซันต้านะ สรุปว่าเป็นตัวนี้นะครับ EVGA FTW 3 Ultra นะครับ ตัวนี้นะ เนี่ยตัวแบบไฟแบบวิบวับนะครับ ก็รหัส ID มันจะเป็น 2216 นะครับ ตามที่เราต้องการเลยนะครับ ก็ทำการดาวน์โหลดมานะครับ เพื่อนกดดาวน์โหลดตรงนี้ดาวน์โหลด now นะครับ ก็จะได้ไฟล์มาผมโหลดมาแล้วนะครับ เนี่ยนะเป็นตัวอันนี้ที่เมาส์ชี้อยู่เนาะ ทีนี้ก็เข้ามาหน้าจอ พอดีมีหลายใบนะ ไอใบแรกสำเร็จแล้ว ใบนี้ก็ต้องจัดต่อนะครับ เดี๋ยวนะ PMSI ของเรานะครับ ก็เข้าไปตรง Overclock นะครับ จากนั้นนะครับก็ กดดาวน์โหลด VBIOS ก่อนนะครับ เลือกเป็น 3080 นะครับ กด save กดดาวน์โหลดแล้วกันตึ้ง ทำการ backup นะครับ ขั้นตอนนี้ก็คือ backup ตัว ROM ไว้ก่อนนะครับ ทีนี้ โอเค พอเราดาวน์โหลดเสร็จนะครับ เนี่ยนะ มันจะขึ้นขาวๆ เราเอาเมาส์คลิกหนึ่งทีนะครับ แล้วก็ทำการดาวน์โหลดมาเพื่อ backup นะครับ โอเค มาแล้วนะ อาจจะมารัวๆเลยนะเนี่ย คลิกไปหลายรอบนะ อ่ะนี่นะ มันดาวน์โหลด backup มาแล้วนะครับ ทีนี้เราไปหน้า Overclock นะครับทำการกดคลิกที่ Flash vBIOS นะครับ เลือกไฟล์นะครับ เลือกเป็นEVGA นะครับ เพื่อนๆต้อง mark ไว้ให้ดีๆนะครับ ว่าเป็นตัวไหนนะ ของผมเนี่ยมันเป็นตัวนี้นะ 210523-1 นะครับ อันนี้นะ กด Open เลยนะครับ จากนั้นนะครับเลือก เป็น 3080 ตัวนี้นะครับ กด Force Flashing นะครับ แล้วกดอัปโหลดไปเลยนะครับ โอเค เนี่ยนะคำสั่งมันต้องขึ้นอย่างนี้นะ NVIDIA Upload นะครับ มันถึงจะติดนะ ถ้าใครมาอัพตอนที่ HiveOS กำลัง เอออยู่นะ ก็ระมัดระวังนิดนึงนะ ต้องดูชุดคำสั่งนะว่ามันขึ้นหรือเปล่านะ ถ้าขึ้นว่า NVIDIA Upload อันเนี้ยแสดงว่ามันกำลังอัพแล้วนะครับ ถ้าอัพผ่านก็ถือว่าจบนะครับ โอเคเนี่ยมันบอก ROM flashing โอเค now reboot นะครับ ให้เรากด reboot ทีหนึ่งโอเค แค่นี้เองนะ เนี่ยนะ power action reboot นะครับ จากนั้นก็เดี๋ยวมาดูมันซิ่งกันเลยนะ ระหว่างนี้นะครับ ระหว่างที่รอมัน reboot เราก็มาทำการจูน overclock นิดนึงนะ 3080 MSI ตัวนี้นะ เดี๋ยวจะกลายร่างเป็น EVGA นะครับ ก็ คลิกตรงนี้นะ เข็มไม้นะ จูนรอไว้เลยนะครับ core clock 1080นะครับ 1,100ดีกว่าเนาะ1,100 mem clock อยู่ที่2,600แล้วกันนะครับ ไม่รู้วิ่งไหวหรือเปล่าเนาะอันนี้ อ่ะแล้วก็กด apply ไปเลยไปก่อนนะครับ เดี๋ยวรอเครื่องบูตขึ้นมานะครับ เราก็มาดูกันนะว่าซิ่งขนาดไหนเนาะ เครื่องน่าจะไม่เอาด้วยแล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยวต้องไปปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่นะ อะไรกันเนี่ย โอเค เครื่องมันดับไปแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวผมค่อยมาต่อคลิปช่วงเย็นแล้วกันเนาะ เดี๋ยวอันนี้ช่วงเช้าอยู่ก็ เดี๋ยวรอไปเปิดเครื่องก่อนนะ ให้คนไปเปิดเครื่องที่ฟาร์มก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีนะครับ
ก็โอเคนะครับ กลับมา สู่เครื่องนะครับ ตอนนี้เนี่ย ได้ ให้น้องๆนะไปเปิดเครื่องให้เรานะครับ ก็มันก็วิ่งดีขึ้นนะ นี่นะตัวที่2นี้นะครับ 3080 นะครับ ผมแฟลชไปเมื่อเช้านี้เนาะ กลายร่างเป็น EVGA ไปแล้วนะครับ นี่ จากอะไรนะ MSI Supreme ไม่ใช่ MSI Gaming Z นะครับ เนี่ยนะครับแรงขุดก็ตอนนี้ไม่ได้จูนเข้มนะครับวิ่งอยู่ประมาณ73แล้วกันนะ แต่ว่าอัตรากินไฟนี่ จัดว่าเด็ดเลยนะครับ สูบนะ สูบขึ้นไปอีก100 วัตต์เลยนะครับ โอเคประมาณนี้เนาะ ก็อาจจะต้องไปหาตัว BIOS ตัวอื่น ลองเทสไปเรื่อยๆเนาะว่าตัวไหนมันจะวิ่งดีนะครับ เอาเป็นว่าผมลองเป็นตัวนี้เนี่ยตอนนี้แล้วกันเนาะตอนปัจจุบันตอนนี้ตัวนี้ให้แรงขุดที่ดีขึ้นนะแล้วก็แต่ว่าอัตรากินไฟเนี่ยยังทำได้ไม่ค่อยดี ก็ถ้าเกิดใคร มี แนวทางแล้วกันเนาะก็แนะนำกันได้นะครับคอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับว่าตัวไหนเนี่ยให้แรงขุดดีกินไฟน้อยนะครับ โอเค ไปแอบไปดูเครื่องอีกเครื่องหนึ่งก่อนนะ อีกใบหนึ่งเนาะที่ได้จูนไปนะ แฟลชไปแล้วเรียบร้อยเนี่ยตัวนี้วิ่งอยู่ประมาณ76นะครับเนี่ยนะสูตร overclock จะเป็นสูตรนี้นะ 1080 กับ 2,600 นะครับกินไฟอยู่305 วัตต์นะครับ ประมาณนี้เลยเนาะ วิ่ง75เกือบ76นะครับ ก็ถือว่าได้ hash เพิ่มขึ้น10 hash เนาะกินไฟมากขึ้น100 วัตต์นะครับ ก็ ถามว่าคุ้มไหมในมุมมองผมคุ้มนะก็คือ10 hash เนี่ยตกประมาณ2 บาทเอ้ย ตกประมาณเท่าไหร่อ่ะ25 บาทเลยนะ10 hash เนี่ย แล้วก็กินไฟเพิ่มขึ้นเนี่ย100 วัตต์เนี่ยก็คือ10 บาท เราก็ได้กำไรขึ้นวันละ15 บาทเนาะ15 บาทต่อวัน ถ้าเดือนหนึ่งก็ประมาณ500 บาทแล้วนะครับ500ปีหนึ่งก็เป็นหลักพันเนาะก็คืนทุนเร็วขึ้นอ่ะประมาณนี้เนาะ โอเคก็คลิปนี้คงจบเพียงเท่านี้นะครับ ท้ายคลิปก็ขออนุญาตฝากร้านเหมือนเดิมนะครับ ipitch Studio ใน Shopee นะครับขายแท่นเหล็กพาร์ทบูดแล้วก็ตัว riser นะครับถ้าเกิดใครสนใจจะประกอบเครื่องเองนะครับก็ฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะครับส่วนถ้าใครอยากให้ประกอบให้นะครับก็อย่าลืมทัก Line Official ของ ipitch Studio นะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วนะครับโอเคครับก็เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีครับผม